ค่ะ เอาอีกด้านหนึ่งของเรื่องของสวก็แล้วกันนะคะ พอจะมีเวลาขอต่ออีกสักประเด็นหนึ่งก็แล้วกัน เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานของคนที่ผ่านเข้ามา
อืม
แล้วก็กำลังจะเป็นสวหรือว่าเรียกว่าว่าที่สวเนี่ยก็มีคนออกมา บางคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ หัวเราะเยาะด้อยค่าบ้างละว่าอาชีพนั้นอาชีพนี้จะมาเป็นสวได้ยังไงเนี่ย
อืม
เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในเรื่องนี้เหมือนกัน ก็บอกว่า คนที่พูดแบบนี้ตนรู้สึกสมเพชใช้คำนี้เลยนะ ตนรู้สึกสมเพชคนด้อยค่า
อ้อ
เป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนที่พูดอย่างเช่นสวไม่มีการศึกษาสวขายก๋วยเตี๋ยว คนที่พูดตนเห็นว่าด้อยค่ายิ่งกว่าสวอีกนะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่ากัน นี่คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนี้ที่ต้องการให้มีคนที่มีความหลากหลายเข้ามาเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
อืม
ผมรู้สึกครับ ผมรู้สึกสมเพชคนด้อยค่า อันนี้เป็นการแสดงให้ชัดเจนว่าคนที่พูดอย่างเช่นสวไม่มีการศึกษาสวขายก๋วยเตี๋ยวสวเป็นคนขับรถสวเป็นชาวนาทำนาเนี่ยคนที่พูดนี่ผมว่า อันนี้ ด้อยยิ่งกว่าสวนะครับอันนี้พูดในฐานะที่เป็นผู้อ่านข่าวนะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่ากัน นี่คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญชุดนี้เลยที่ให้มีคนหลากหลาย นะ เป็นในการเลือกตั้งสวเที่ยวนี้ให้ ขอฝากพี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตอย่างเป็นสสต้องจบปริญญาตรีเขาเขียนระบุไว้ใน ระเบียบในรัฐธรรมนูญเลยครับเป็นรัฐมนตรีต้องจบปริญญาตรีเป็นขั้นต่ำ แต่ในเรื่องของการ เป็นวุฒิสมาชิกที่ไม่มีการระบุเรื่องการศึกษานะครับไม่เรียนหนังสือยังเป็นได้เลยเพราะเขาต้องการเอาคนที่ หลากหลายนะครับทั้งประสบการณ์ทั้งการดำรงชีวิตมาเนี่ยอันนี้ผมว่า ถ้าเราได้มาตามกระบวนการทุกอย่างแล้ว ต้องเดินต่อไปนะครับโอ้การไปพูดว่า คนนี้มีอาชีพอะไรหรือว่าการศึกษาเป็นอย่างไรที่ผมคิดว่าอันนี้เป็นการขัดเจตนารมณ์แล้วก็ เป็นการแสดง ทัศนคติ ที่เลวร้ายนะครับใช้ไม่ได้
อืมนะครับคือด้านหนึ่งนะก็เห็นด้วยกับที่คุณอนุทินพูดเพราะว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยสวรอบนี้เนี่ย ไม่ใช่สวที่เลือกตั้งแบบสส แต่เป็นสวที่เขามุ่งหมายที่จะให้เป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพต่างๆที่หลากหลายในสังคม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเป็นชาวนาการเป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นปัญหา ถูกไหม
ค่ะ
คุณนิ้งอาจจะเป็นตัวแทนจากวิชาชีพแม่ค้า นะ ขายกล้วยแขกขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมจีนผมอาจจะเป็นตัวแทนจากพนักงาน มอเตอร์ไซค์รับจ้าง อันนี้เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่มีอาชีพไหนวิเศษวิโสกว่ากันอันนี้คุณอนุทินพูดถูกต้องและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะเราไม่ควรไปด้อยค่าอาชีพว่าเอ้ยขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นสวได้รัฐธรรมนูญให้เป็นได้อะ แต่ประเด็นคือแบบนี้
อืม
ต้องแยกกันนะระหว่างไอ้การไปบูลลี่เหยียดหยามอาชีพต่างๆอันนั้นเรื่องหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ไอ้กระบวนการในการได้มาซึ่งคะแนน ของคนที่ชนะสวไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่พูดเรื่องอาชีพแล้วเนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ต้องแยกกันนะอย่าไปคลุมเครือกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าพอไม่วิจารณ์อาชีพอะไรไม่ละเอาแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นบูลลี่คนปุ๊บเราก็เลิกวิจารณ์การเลือกสว
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ ปัญหาของตอนนี้ที่มันมีปัญหาอยู่คือเขาตำหนิกระบวนการในการได้มาซึ่งคะแนน อย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม
คนที่ไม่เขียนประวัติตัวเองแม้แต่บรรทัดเดียวเนี่ยมีคะแนน
ค่ะ
50-60 คะแนนเนี่ย เป็นไปได้ยังไงอันนี้ก็คือก็ควรจะต้องตั้งคำถามไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาอาชีพซ่อมอะไรไม่ใช่ ต้องแยกให้ชัดเจนนะฮะ
ใช่ๆๆนะคะ ขออีกสักคนได้ไหม ขออีกสักคนหนึ่งนะเอาเรื่องสวเนี่ยก็เป็นความเห็นที่เดี๋ยวเอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะคะ
อืม
มีความเห็นของอาจารย์วันชัยสอนสิริบอกว่า คุณจะไปกลัวอะไรกันนักหนา กับสวที่แบบตอนนี้มีการพยายามจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของพรรคการเมืองบอกว่าเนี่ยพอไปเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองแล้วเดี๋ยวก็จะกลายเป็นแบบมีอำนาจบาตรใหญ่สามารถจะต่อรองเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอำนาจเป็นเครื่องมือทางการเมืองของพรรคการเมืองบางพรรค
อืม
อาจารย์วันชัยก็บอกว่า ฟังดูเหมือนว่าสวชุดนี้มีอำนาจราชศักดิ์เยอะแยะเสียเหลือเกิน ความจริงเมื่อสวไม่มีสิทธิ์โหวตนายกแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยธรรมดามากๆเป็นเพียงแค่สภากลั่นกรองเท่านั้น จะตั้งคนในองค์กรอิสระด้วยตัวเองยังไม่ได้เลยต้องผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดต่างๆเขาส่งมาให้ซะก่อนถึงจะทำได้ไม่ได้มีอำนาจอะไรในตัวเองสักเท่าไหร่ พูดกันมากไปหรือเปล่าบางทีก็เยอะจนเลอะเทอะไปเสียด้วยนะคะแล้วก็บอกว่ากรณีของสว แต่งตั้งเนี่ยนะคะก็ต้องคืออาจารย์ก็บอกว่ามาดูซิว่าสวแต่งตั้งกับสวจัดตั้งเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงมันก็ต่างกันตรงแค่ที่ว่าสวแต่งตั้งเนี่ยต้องหาคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีมีสกุลประเภทเป็นอดีตข้าราชการอธิบดีปลัดกระทรวงผู้ว่าแม่ทัพนายกองครูบาอาจารย์แล้วก็เอามาแต่งตั้งส่วนสวจัดตั้งก็จัดกันเข้ามาต้อนกันเข้ามาสารพัดไม่ว่าจะเป็นแม่ค้ากล้วยทอดคนขับรถพิธีกรงานแต่งโฆษกงานวัดอสมจัดกันเข้ามาแล้วก็เอามาเป็นสวจากการจัดตั้งที่เหมือนกันก็น่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสั่งได้บอกได้ขอได้ดีครับผมเหมาะสมครับนายได้ครับท่านผมก็มีความเชื่อมั่นว่าทั้งสวแต่งตั้งและสวจัดตั้งก็คงจะเสียบบัตรเป็นแล้วก็คงจะกดปุ่มเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงได้ก็เท่านั้นแหละจะอะไรกันนักกันหนา ประเภทมีความรู้ความสามารถแต่ไม่ทำหรือเก่งแต่ไม่กล้าก็ไม่มีประโยชน์อะไร จะโทษใครได้ก็ในเมื่อกฎกติกามันเปิดช่องให้แต่งตั้งได้ให้จัดตั้งได้ ก็จับได้ไล่ทันก็ว่ากันไป จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ท่านก็มาเป็นสว เลิกขายกล้วยแขก เลิกขับรถ เลิกเป็นพิธีกรงานวัด แล้วก็มารับเงินเดือนจากภาษีประชาชน ก็แค่นั้น ใครมันจะไปดีกว่าใคร
แล้วอาจารย์วันชัยเนี่ยเป็นสวประเภทไหนครับสั่งได้ไหม หรือไม่อยู่ในประเภทไหนเลยมาที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยที่กินเงินเดือนผมอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในประเภทไหน นะ คือเราก็มีคนแบบนี้ไม่น้อยนะพูดหลักการเป็นตุเป็นตะเลยแต่ว่าลืม เวลาพูดมองแต่ฟ้าแต่ว่าไม่ก้มศีรษะ นะเพราะก้มแล้วจะเจอเท้าตัวเอง นะ นะครับ อ่ะ เรื่องสวเราเอาเท่านี้นะ ก็ดูไปว่ากกต.เนี่ยนะหนึ่งวันพรุ่งนี้
ค่ะ
จะประกาศหรือเปล่านะจะรับรองหรือไม่หรือจะเป็นไปตามข่าวว่าปัญหาเยอะนะดึงเกมไปก่อนดีกว่านะครับแล้วไอ้เรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยจะถูก บริหารจัดการอย่างไรจะมีการชี้แจงกันอย่างไงบ้างนะครับแต่คงไม่น่าจะ อะไรแบบรวดเร็วอะนะเพราะว่า
ค่ะ
กระบวนการของกกต.เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แหละนะเอาแค่สส ที่ผ่านมานี่ก็โอ้โหกว่าจะสอยกันได้สักคนหนึ่งเนี่ย คนดูนี่หลับคาโลงไปไม่รู้กี่รอบแล้ว นะครับ
<chuckles> คนลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ
<chuckles> เออ